รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกานะครับ ตัวนี้นาฬิกาปลุกได้ด้วยนะครับ เป็นระบบอนาล็อกนะฮะ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งเจ็ดห้า ที วี ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้เรียบร้อยซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ เลข serial แถมถ่านนาฬิกาหนึ่งก้อนด้วยนะครับ เป็นถ่าน backup นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านได้นะครับ ถ่านเบอร์ C สี่ก้อนพกพาสะดวกนะครับ ใช้ถ่านได้ใช้ไฟได้เต็มระบบเลยครับ ระบบนาฬิกาก็คือจะต้องดึง ดึงด้านหลังเข้ามาแล้วก็ตั้งนะครับ เวลาตั้งนาฬิกานะครับ ดึงด้านหลังออกแล้วก็ตั้งนะครับ ส่วนระบบปลุกนะครับก็คือตัวนี้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาไปได้เลยนะครับ เวลาปลุกนะครับ ตั้งปลุกมันจะเป็นขีดสีแดงตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะนะครับ ระบบนาฬิกาต้องออฟตัวนี้ขึ้นนะครับ ถ้าเล่นเทปนะครับ เล่นวิทยุอย่าลืมกดตรงนี้ลงนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าไม่กดตัวนี้เครื่องมันไม่เล่นนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม on off ตัดระบบนาฬิกากับระบบเทปนะครับ เริ่มต้นระบบวิทยุเลยนะครับ เอ เอ็ม เริ่มมาอันที่สองนะครับ ตัวจูนคลื่นอยู่ตรงนี้ volume อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม
โลกมันเปลี่ยนไปไวเทคโนโลยีเปลี่ยนไปไว
ถ้า เอฟ เอ็ม เลื่อนขึ้นอันที่สามนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับเลยจากเก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
ของพรรคเข้าไปมีส่วนร่วมใดๆพรรคถือว่าเป็นการกระทำที่
หนึ่ง สอง สาม channel ถึงหนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ซึ่งอาจส่งผลถึงสมาชิกภาพ
เราทดสอบอัดจาก
พรรคเป็นธรรมขอยืนยันหลักการในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
วิทยุลงเทปนะครับ กด play บน record นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบนะที่บอกว่า
สามารถอัดจากเสียงพูดเราได้ด้วยนะครับ ตรงช่องไมค์นี้ครับเพิ่มมีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ
ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ ชัดเจนนะฮะนี่คือแถลงการของพรรคเป็นธรรมนะครับ หลังจากนั้นปรากฏว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้
เลื่อนลงล่างสุดเป็นเทปนะครับกอขวานะครับพอซ้ายขวาเต็มระบบนะ
อันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้
ตัวนี้สายพานใหม่นะครับ
ชัดเจนนะฮะนี่คือแถลงการของพรรคเป็นธรรมนะครับ หลังจากนั้นปรากฏว่า
อ่าเดี๋ยวผมทดสอบระบบอ่า Line in นะครับ Line in ไมค์นะครับ ตรงช่องต่อเข้าช่องไมค์นะครับ เป็นสาย ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า เดี๋ยวลองดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ กด Play บน Record นะครับ เปิด ได้นะครับ นะครับ สามารถอัดจากอุปกรณ์ภายนอกได้นะครับ ถ้าเรากด stop ปุ๊บเสียงมันจะตัด มันออกแบบเป็นช่องไมค์นะครับ ออกแบบมาให้อัดจากอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยต่อเข้าช่องไมค์ตรงนี้ผ่านสาย ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับ ต่อจากโทรศัพท์เราเปิด YouTube นะครับ กด Record นะครับ ถ้าไม่กด Record บวก Play เนี่ย มันก็จะไม่ไม่ไม่ดึงไม่ได้ยินนะ
ตรงที่เธอ อ อยู่กับฉัน
อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังดูนะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกได้ด้วยนะครับ ตัวนี้คุ้มครับเสียงดีด้วยพกพาสะดวกใส่ถ่านได้แล้วก็เสียบไฟได้
ตรงที่เธอ อยู่กับฉัน
มีนาฬิกาด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เต็มระบบเลยตัวนี้นะครับ หูฟังเซลล์ปกตินะครับ หูฟังตรงนี้รูไมค์ที่อัดเมื่อกี้ตรงนี้นะ สำหรับคนที่จะปรับระดับความเร็วมอเตอร์ ใช้ไขควงแจ็คไฟแหย่เข้าที่รูนี้ได้นะครับ นี่ฮะตรงนี้สามารถปรับ ความเร็วของมอเตอร์เพลงได้นะครับ อันนี้เผื่อใครจะเอาไป โมต่อนะครับ เสียงดีครับพกพาสะดวกใส่ถ่านได้เสียบไฟได้ครับ มีนาฬิกาปลุกได้เป็นนาฬิกาอนาล็อกได้ต่ออุปกรณ์ภายนอกได้นะเต็มระบบเลย เดี๋ยวทดสอบฟังเพลงไทยนิดนึงนะครับ เสียงดีมากครับตัวนี้นะครับ ม้วนหมดนะครับ
เธอคงเริ่มชักเซ็งเมื่อก่อนเคยเห็นเดี๋ยวนี้ไม่เห็นไม่รู้เธอไปหาใครไอเราไม่ใช่ควาย
เสียงดีครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ